เอาละครับ กลับมาพบกับการเปิดกาชาแบบวัดดวงตั๋วใบ
หืม
อะไรอ่ะ ตัดเล็บ อืม อืม
ไม่เอาจะมาดูแบบว่าเปิด อุ้ย
เฮ้ย
อาจจะเปลี่ยนก็ได้
หรือว่า
วิ่ง ฉันชอบ เปลี่ยน ดีๆมาปาได้เลย
ก็ดีไง
นะฮะ อุ้ยส้ม
ไป เออ มาทำไมเนี่ย ตัดคิ้วตัดเล็บก็ไปดีครับ
แป้งตัดก่อนเลย ไม่หรือหรือให้โน่ตัดก่อนให้เลือก เอ้าทำไมอ่ะ ไม่ใช่หมายถึง เอ้ยถอนถอน
ได้เจ็ดสิบเก้าแล้วครับ กดไปแล้วสองพันครั้ง ได้ได้ครับได้ได้ครับ นะครับเดือนนี้ จนถึงเดือนหน้าเดือนพฤศจิกายน สามสิบวันตั้งแต่วันนี้จนถึงสามสิบพฤศจิกายนขอให้ทุกคนโมทนาสาธุนะครับขอให้ผมได้เจสสิก้านะครับ แล้ว สีส้มคือการันตีแค่ เอ ไปลุ้งนู้นไหมท้าจะลุ้งไหม เฮ้ย สาธุ สองอัน สองลง
ตู้อะไร
อิจิ สี่สอง มาเจ็ดสี่ เก้า เจสสิก้าอ้วน หลุดเลยแล้วหนึ่งครับอีกตัวหนึ่งจะหลุดนะ
เนี่ยเปลี่ยนได้เลยนะถ้าเกิดลุงลุงอ่ะ
โอ้อุตส่าห์ลุงสองอันแล้วนะ
ลุงคือเปลี่ยนได้นะเนี่ยจะเปลี่ยนเลยป๊อ
โอ้โห ขอเฮอะไม่ได้มาสิบเอ็ดตู้ขอปลอบใจด้วยเจสสิก้าหน่อยเฮอะ
เปลี่ยน ฮะ ไปเฮ
please
ฮะเจสสิก้า
please เราใช้แต้มผีแรงมาครับ
อ้าวแล้วทำไม
เราอยากได้เจสสิก้าที่สุดแล้ว
เปลี่ยน
อ้าวแล้วทำไมไม่เอาตัวมาเกตอ่ะ
ไม่เปีย
ไม่เปลี่ยน
ขอ
ว้าวเจสสิก้า
เจส ซี่
แกะ
เฮ้ย ทึม ทึม
เฮ้ยเฮ้ยป๊าป๊า
โอ้โห
เจสซี่อ้วน
โอ้โหเก่งมาก
ป๊าป๊าจุติป๊าป๊าไปนี่นี่ป๊าป๊าจะขึ้นร้อยยี่สิบ
มันห้าดาวแล้วอ่ะมันตัวหัวใจห้าแล้วทุเรศจังเลยอุตส่าห์โอ้ยอุตส่าห์สองลุงโหดร้ายมาเกม ไอ้บ้าเอ้ยสองลุงนะเนี่ย
ไอ้บอกเอาผู้หญิงมืดๆแทน เจสสิก้าตรงไหน
น้ำตาไหล ลาก่อนเจสสิก้า